อุ้ยสาม
อุ้ยสามดู
อื
สาม
สามละสามอะไรลูก
มสามแล้ว
สามอะไร อะไรนะ
ศูนย์
รูปหัวใจ
ใช่
อืม
อ๋อ
หัวใจ
หัวใจ
อ่าเรียกอะไร
สามหัวใจอะไรคะ
อีกตัวหนึ่ง
หัวใจ
ลูกเขียนอีกตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่งเร็ว
อืม
เอามาทางนี้แหละชัดเจน ฮะ เลข
เลข
เลขสอง
สอง
สอง
โอ
โอ้้จะมาเชงเลย
ชัดเจน รูปหัวใจแล้วก็สามสอง สามสองใช่ไหมคะ
รักสามสองโอ้ย
เลขจะออก
รักสามสอง
อะไรอีก สามสองอะไรคะ
เก้า
เอ้า สามสองเก้า
โอ
สามสองเก้าบ่โลก้ งวดนี้โอ้น้องนโมเขียนให้ชัดเจนมากครับสามสองเก้าครับสามสองเก้าครับ
สามสองเก้า
อ้าวขอบคุณด้วยอ่ะขอบคุณสวัสดี
อ่ะขอบคุณครับผมขอบคุณสวัสดีค่ะก่อนั
เอฟซี คร บ
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ